ยกมือก่อนเรายกมือก่อนเออตบมือ
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ยพี่เก๋
กลับไปไม่มองเลย
โอ้โหรีบเลย
แบกทีมชาติไปญี่ปุ่นมาแล้ว
ครับ
เนี่ยเบอร์20เบอร์อะไรนะ29มั้ย
ไหนเนี่ยเหรอ
กีโฟโต้กะกะกะมา กะกะ โอเค เร็วแม่ โอ้ยเซฟสุดยอด
โอ้ยโอ้โห
โอเค ครับ ครับ ครับ
จริงจริงนะ
กลับมากลับมา กลับมา อีกแล้วธนบุญ ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับ
ไทยเลิศไทยเลิศ
ไม่เอาสัญญาไม่เด็กก่อนยัง
อ้าวนี่ไงพี่ตั้มไม่ถ่ายรูป ป้าบอกว่า ไปดูบอกไปบอกอาจารย์บอกเอาเสื้อตัวหนึ่ง
ครับวันนี้